วันนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแนะนำนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬานะคะ คุณเพียงพนอบุญกล่ำซึ่งเป็นผู้บริหารของบริษัทปตท.นะคะ พี่แมวค่ะ น้องๆสักนิดนึงก่อนมอบทุนค่ะ
สวัสดีน้องๆนะคะ ทุกคนนะคะ ยื่นขอกันมาเยอะมาก ก็คัดออกมาคนที่มีสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์60นะคะแล้วก็ในที่สุดก็เลือกมาได้40นะคะที่เราเพิ่มจำนวนทุนได้เนี่ยเป็นเพราะว่าพี่ๆ ที่เป็นสมาชิก ของสมาคมหรือว่าพี่ๆเก่าหอรวมทั้งบุคคลภายนอกนะคะได้บริจาคเข้ามา
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ พี่ๆให้เนี่ยผมถือว่าเป็นโชคดี แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็น privilege อะไรบางอย่างที่ให้เรานะครับ เพื่อนผมเองที่อยู่ภายนอกก็พูดกับผมบอกว่าจะโชคดีมากเลยถ้าขอโทษนะ ถ้าได้ นิสิตหรือบัณฑิตของจุฬาซึ่งฉลาดทุกคน แต่ มีความเดือดร้อนทางการเงินใช้คำนี้ เพราะว่าจะมีความอดทนเป็นพิเศษ พวกเราก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าไอการรับมอบทุนตรงนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่ผมว่าเป็นเรื่องดีมากเลยด้วย เพราะถือว่าพวกเราเนี่ย ได้ถูกคัดกรองมาแล้ว ถ้าผมเป็นบริษัทข้างนอก ผมเป็นทำงานข้างนอกนะผมจะรับพวกเราก่อนเลย
ที่หลายๆคนรู้สึกว่าความรักความผูกพันที่เรามีต่อกัน มันไม่ได้จืดจางลงไปตามกาลเวลา พี่ก็ช่วยน้องบางครั้งน้องก็ช่วยพี่ ชีวิตพี่เนี่ยน้องเป็นคนช่วยขึ้นมา อยู่ๆรับราชการอยู่ต่างจังหวัดมีน้องคนหนึ่งเป็นผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่โทรหาพี่อยู่ไหน บอก เนี่ยกำลังทำงานอยู่พี่มาพบผมด่วนเลยผมจะเสนอพี่เป็น ตำแหน่งอย่างนี้ซึ่งความผูกพันที่เรามีต่อกันเนี่ย มันมีอยู่ตลอดเวลาวันนี้ก็เลยดีใจที่ ได้เจอน้องเป็นโอกาสดีนะที่ทำให้พี่ได้มีความสุขเพราะการได้มาหอมีความสุขทุกครั้งแล้วก็เชื่อว่าน้องๆก็จะมีความสุขทุกครั้ง ตอนนี้ก็อาจจะยังนึกไม่ออกจบไปแล้วจะมีความสุขกว่านี้อีกเราก็จะผูกพันกันต่อไปเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะขอให้มีความสุขแล้วก็ ใช้ชีวิตให้สนุก อะไรที่ ยังไม่ได้ใช้ชีวิตในจุฬาใช้ให้เต็มที่
เรียกผมพี่เมธแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ คือผม เรียนหนังสือนานหน่อยนะอยู่จุฬาทั้งหมด 13 ปี ข้ามไปธรรมศาสตร์บ้างนะเรียนตั้งแต่ ตรีโท 2-3 คณะนะฮะ ทำให้มันสำเร็จ เพราะว่าผมเชื่อว่าน้องๆจะเก่งกว่ารุ่นพี่ๆก่อนหน้าเยอะนะในการเรียน ก็คือเรียนอย่าเสียกิจกรรมที่จะฝึกฝน soft skill หรือเขาเรียกว่า สมรรถนะหลักนะซึ่งมันใช้ตลอดชีวิตเนี่ยมันจำเป็นต้องฝึก นะซึ่งอันเนี้ย ผมย้ำว่ามันเรียนไม่ได้มันต้องฝึกก็คือต้องลงมือทำไปเรื่อยๆนะครับ การมี น้ำใจกับเพื่อนอะไรเงี้ยสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณมากที่ได้รับทุนทางของหอพักเพราะว่าตั้งใจมากในการสมัคร พอเราได้รับเราก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์แล้วเราก็อยากจะมอบสิ่งโอกาสเนี้ยให้กับรุ่นต่อๆไปขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อซออีฟ้ามาสานะคะ เรียนอยู่ครุศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้ทุนหอในครั้งนี้ มีการแบบว่าประกาศว่ามีทุนหออะไรค่ะ ก็ตั้งใจที่จะสมัคร เพราะว่าเป็นอะไรที่น่าจะแบ่งเบาครอบครัวได้ หนูได้ทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้น้องๆอย่างที่พี่ราเมศบอกนะคะ คือไม่ใช่เรียนหนังสืออย่างเดียว แล้วจริงๆแล้วทักษะที่เราใช้ในชีวิตเนี่ย ยิ่งในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างหาได้ที่ Google เนี่ยมันคือทักษะอื่นนะคะ skill ในการดำเนินชีวิต ทัศนคติที่เรามองโลก ความอดทน ความอึดนะคะ เรามาถึงขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้ละเราต้องก้าวผ่านทุกความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการดำเนินชีวิต ถือเป็นคนที่โชคดีในประเทศนี้แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะมาอยู่ที่หอได้ซึ่งก็หลายคนก็คงอยากเข้ามาที่หอก็เข้ามาไม่ได้และน้องกลุ่มนี้ยิ่งเป็นกลุ่มต้องถือว่าที่อาจารย์ติ้งบอกนะคะอาจารย์ชัยพรบอกเป็น privilege อย่างยิ่งที่มาอยู่ตรงนี้แล้วในโลกสมัยนี้ที่เขาบอกว่าเด็กยุคใหม่นะคะซึ่ง มันก็แล้วแต่มุมมองนะคะ พี่ก็จะบอกว่าไม่ว่าเราเป็นคนเจนไหนยุคไหนสิ่งที่เราต้องมีก็คือความรับผิดชอบนะคะก็พี่ก็อยากจะฝากแล้วก็วันนี้น้องๆมาก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่โชคดีอีกแหละมาได้ฟังได้ยินพวกพี่ๆซึ่งเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะค่อยๆไปคิดแล้วก็กลั่นกรองพวกพี่มีแต่ความปรารถนาดีให้ไม่มีความปรารถนาร้ายต่อน้องๆแน่นอนนะคะเราถึงได้พยายามระดมเงินมากกว่าที่เราตั้งใจในตอนแรกด้วยซ้ำไปนะคะก็ เก็บวันนี้ไว้นะคะทุกครั้งที่เราเริ่มจะมีความหวั่นไหวไม่มั่นใจหรือว่าเริ่มจะเป๋ๆนะคะซึ่งเป็นธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นเนาะหากก็เป็นเรื่องปกติแล้วเรา มาขนาดนี้แล้วเราต้องผ่านไปได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องโดนัทนะครับ วันนี้มาช่วยงานพิธีมอบทุนของน้องๆนะครับ จะมาเริ่มสัมภาษณ์น้องคนแรกก่อนเลยนะครับ จากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ เป็นนักบาสสุดหล่อของเรา
ชื่อปราณเอี่ยมโพครับ มาจากคณะวิทย์กีฬาครับ ก็อยากขอบคุณที่มอบโอกาสให้ผมครับ
ชื่อนายสากลนภาครับ มาจากคณะครุศาสตร์ สาขามัธยมศึกษามนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ ชั้นปีที่ 5 เอกสังคมศึกษาครับ ทุกครั้งที่ได้ทุนนะมันมีคุณค่าแล้วมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเองมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการแบบ เรียนต่อ แล้วก็สิ่งดีๆที่เราได้รับนะเราก็อยากจะเอาไปส่งต่อไปให้กับผู้ที่ไม่มีโอกาส เพราะว่าเรารู้สึกว่า ถ้าเราให้โอกาสกับคนที่ไม่มีโอกาสมันจะมีคุณค่าต่อความรู้สึกแล้วมันก็จะสามารถไปสร้างสิ่งดีๆได้ต่อไปครับ
ทรายก็มาใหม่
คณะอะไรนะ
บาซายครับบาซายเพิ่งมาครับ
บาซายคืออะไรอ่ะศาสิน
ใช่ครับศาสินตรงนี้ครับ
อ๋อ เรียนเกี่ยวกับอะไรอะลูก
บูรณาการศาสตร์อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายสุภชัยเอกภพนะครับก็ครับผมมาจากสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอยู่ชั้นปีที่ 4 แล้วครับผมตอนนี้ครั้งนี้เปิดมา 12 ปีแล้วครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นรุ่นที่ 9 นะครับ <laughs> รู้สึกว่า ก็ดีใจนะส่วนหนึ่งเพราะตอนแรกก็ ลุ้นเหมือนกันว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมช่วยได้มากเลยครับในเรื่องของการวางแผนการใช้จ่ายเงี้ยครับ
ก็ยินดีด้วยเนาะฝากจุฬาไปด้วยนะคะ รักจุฬามากๆนะลูก <laughs> เพราะรุ่นพี่ๆก็ จะส่งต่อให้น้องทำนี่แหละเนาะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ